สวัสดีค่ะ มาเก็บเชอรี่ไปกินพี่น้อง บ่ได้สนใจเพิ่น เป็นหลายอยู่เด้อจ้ะถึงวิโอ้ยแดดส่อง เป็นเยอะอยู่เยอะอยู่ โลนลงคืนกับเป็นกองอยู่จ้ะ <laughs> หมดแต่เขาปลาเห็ด บ่ได้อันนี้ บ่ได้สนใจเพิ่นจ้ะ เก็บเชอรี่ไปกินส้ม ท่านลูกเพิ่นสุกคักๆนี่ ลูกเพิ่น <coughs> โอ้ยโทษโทษ <coughs> โอ้ย กล้องเป็นอะไรละจ้าไม่ซูมอีกแล้วค่ะ ถ้าลูกสุก มากๆนี่เพิ่นจะหวานอยู่ด้วยจ้ะ เก็บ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 มามาจ้ะ เชอรี่อุ้ยหมดกระตอมค่ะ ฝนตกหลาย เพิ่นบ่มีหมองสนหมดกระได ไม่มีหมองหากิน มาเกาะหมากเชอรี่คอยกินพุ่นนะ มีแต่รอยมดนะจ๊ะเนี่ย โอ้ ทิ้งไป คุณหมาก็ ดกอยู่เด้อจ้ะเนี่ย เป็นหน่วย แต่ว่าถ้าเพิ่นหน่วยเขียวๆเนาะ ลูกเขียวๆจะมองเห็นแต่ใบเด้อจ้ะ <laughs> ต้องให้เพิ่นสีแดงมันถึงจะมองเห็นลูกเพิ่น นี่ค่ะ เราเก็บไปให้ให้มันสุกก็ได้เนาะ มันสุก ลูกไอ้อย่างนี้นะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเอาปล่อยไว้ติดต้นมดเพิ่นจ๋อจ้ะพี่น้อง เชอรี่ของเรา อยู่ข้างบนก็เยอะอยู่จ้ะ เยอะอยู่ เชอรี่เชอรี่ อร่อยอยู่เด้อจ้ะ กิน บนนี้ก็มี หมดหลายหลายพี่น้อง ขออภัยมดเยอะ โอ้ สิว่างไว้ใส่เนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้าเชอรี่ของเรา หน้าฝนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลูกไม่ค่อยสวย มด แมลงหนู อะไรกระรอกก็มากิน เราก็เก็บได้แค่นี้เลยจ้ะ ใส่น้อยๆเนาะไปจิ้มพริกเกลือ อร่อยอร่อยจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ทายเชอรี่ให้มึงกะไม่เก็บเชอรี่อยู่ข้างบ้าน เสียดายเพิ่นล่นถิ่มเนาะจ้ะบ่ได้ค่อยได้สนใจ งอแต่ยุ่งน้ำไห้น้ำหน้าน้ำปลาน้ำเขา ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชม ลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ